<laughs> 3 คนแล้วอ้าวหายไปคนหนึ่งแล้วฮะโอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox Map Pipe Dash Snowball Obby กันนะครับซึ่งแมปนี้เป็นแมปที่ค่อนข้างดีนะครับผมใช่เนี่ยเป็นไงสนุกนะครับเล่นง่ายแล้วก็แค่ ขี่ ไอ้พอยนะครับหลบสิ่งกีดขวางไปเรื่อยๆนะฮะแค่นั้นเองนะครับผมไปลุย ซึ่ง แมปเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าคนสร้างไว้เว้ยเนี่ยคนจะสร้างไว้แล้วเราก็ไปเลือกเล่นอันที่เขาสร้างกันไว้นะครับใช่นี่มี2กะโหลกนะฮะไหนดูซิ2กะโหลกเป็นไง เฮ้อ นี่2กะโหลกจริงเหรอ สาบาน สาบานอ่ะ What โอ้ โอเคสงสัยไปด้านบนไม่ได้นะครับ หรือว่าได้วะ วุบวู ว้าววู โอเคตาย <laughs> วุบ อะไรเนี่ย ยืด โอเคผมว่าเราต้องไปไวกว่านี้นะฮะ ยืดอึบ ได้แล้วเว้ย มันยากอยู่นะฮะนี่2กะโหลกจริงเหรอ หรือว่า2กะโหลกมันคือคะแนนที่คนเขาให้กันหรือยังไง <laughs> วู้ชนะแล้วเย้ผ่าน2กะโหลกนะฮะ ฮ่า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 ต่อไปไหนดูดิ ผมเก่งละผมเอา4กะโหลกเลยนะฮะ ไป4กะโหลก4กะโหลกตาย เฮ้ย ฮึบฮึบฮุ ยากอยู่นะฮะฮึบฮึบฮ่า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 ได้แล้วเว้ย วุบวู ยา4กะโหลก4กะโหลกเลยให้4กะโหลกเอื้อ ยากจัดเลยว่ะ ฮึบฮึบวุบปะดาวุบฮ่าวุบหายฮูฮ่าฮ่าวุบฮ่า โอเค ผมตายอีกแล้วนะฮะ เซ็งว่า4กะโหลกมันยากเกินไปสำหรับผมเหรอเนี่ย ผมเพิ่งผ่าน2กะโหลกมานะเฮ้ยหรือว่าผมผ่านข้ามขั้นตอนนะฮะผมอาจจะต้องไปผ่าน3กะโหลกมาก่อนนะฮะ เนาะเฮ้ยจะโอเคสมาธิ สมาธิ จิตใจจดจ่อ ตาย เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยจ้ะโอ้ ผมไม่ชอบเลย โอเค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 โอ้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  ผมตายอีกแล้ว เฮ้ยผมไม่เล่นล้านเนี้ย4กะโหลกผมไปหา3กะโหลกดีกว่านะครับมี3กะโหลกไหมแถวนี้3กะโหลก3กะโหลกอยู่ไหน ขอ3กะโหลก เอ๋ ไม่มีเหรอ3กะโหลกไม่มีงั้นไป5กะโหลกเลยไป ลุย โอ้ย เอ๊ะหรือว่าจำนวนกะโหลกนี่มันคือจำนวนดาวที่คนให้หรือเปล่าไม่ใช่แบบระดับความยาก หรือเปล่านะฮะ ผมไม่แน่ใจโอ้ย ยากนะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปข้างบนวะ ทางนี้เหรอ ไม่ใช่นะฮะ เอ๋ ทำไมมันยากวะ ฮึบอุ้ยอุ้ย โอเคไม่เอาละ มันมีแบบของที่เกมเขาทำไว้ไหม ผมไม่อยากเล่นของที่คนอื่นทำไว้ละ <laughs> อยากเล่นของที่แบบเกมมันทำไว้ให้มีป่ะ ฮะ เขียนนี้2ดาว ไป เรามาเอาอันนี้ง่ายก่อนมันไม่มี3ดาวอ่ะเอ้ย2ดาวง่ายก็ง่ายเกิน โอ้โห อย่างง่ายเลย โว้ว ทำให้ใครเล่นครับเนี่ย What ฮึบ ฮึบเฮ้ยได้อยู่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  ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยากแค่ตอนแรกว่ะโธ่ easy ฮ่าฮ่าฮ่า เชียร์เรามาลองอันนี้ดูนะฮะ5ดาวเหมือนกันเมื่อกี้เราผ่าน5ดาวเลยนะโอ้ย ใช่เมื่อกี้เราผ่าน5ดาวเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็น่าจะผ่านได้ โอ้ย ฮึบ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  ยากจังเลยอ่ะ ผมเซ็งมากเลยอ่ะ แบบนี้ไม่ดีเลยตอนแรกผมนึกว่ามันจะสนุกนะฮะคือแบบว่าคนทำมันเป็นผู้เล่นด้วยกันเองแล้วผู้เล่นมันไม่กะจะให้ ผู้เล่นด้วยกันชนะ มันก็เลยแบบ ทำมาแบบ ไม่หวังให้คนชนะแบบ impossible เป็นไปบ่ได้ นะฮะจริง โอ้โห